เอาเรื่องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะตอนนี้เป็นเวลาเอ่อตีสองนะครับผมนะกูก็ต้องมานั่งรีวิวผลปีศาจใหม่นะครับผมซึ่งมันมีสองผลมาใหม่ด้วยกันนะครับผมนะเป็นเรื่องของผลด้ายแล้วก็ผลยางนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันมีแพ็กเกจใหม่ด้วยนะครับผมนะมีระยะเวลาเป็นแค่เจ็ดวันเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมนะทางร้าน Bajodshop เนี่ยรับจบให้อีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่า สามพัน นี้ได้อะไรบ้างนะครับผมนะเป็นทางด้านของผล string หรือว่าผลด้ายนะครับผมนะผล rubber หรือว่าผลยางนั่นเองนะครับผมนะยางละหนึ่งผลสามารถเอาไป trade ได้นะครับผมนะหรือว่ากินเองก็ได้นะครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับผมนะมีทางด้านของโปสเตอร์นะครับผมนะแล้วก็มีโปสเตอร์ทั้งสองอย่างเลยนะมีทางด้านของ Fast Haste นะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของ Night Walker นั่นเองนะครับผมนะแถมเงินด้วยนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้ก็ซื้อในราคาที่ถูกลงเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหรือน้องๆคนไหนต้องการซื้อแยกนะครับผมนะฮะทางร้านก็มีให้นะครับผมนะซื้อแยกได้เลยนะครับผมนะมีผล string นะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของผลยางแยกให้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารีวิวทางด้านของผลยางกันนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นผลระดับ rare เลยนะครับผมนะราคาไม่แพงแต่ถามว่าสุ่มออกง่ายไหมก็ก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมนะน้องๆซึ่งผลนี้เนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมนะพี่มองว่ามันสามารถต่อยอดได้อีกนะครับผมนะสามารถเอาไปทำให้มันเป็นตื่นแบบเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าได้เลยนะครับผมนะแถมมันเนี่ยมันเล่นง่ายกว่าทางด้านของ Blox Fruits ของเราได้อีกนะครับผมนะคือถ้าใครมาลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเล่นง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมนะ skill แรกเนี่ยนะครับผมนะเป็นการกดคลิกซ้ายละกันนะครับผมนะสามารถปล่อยหมัดฮุกไปได้แบบนี้ครับ อ่านี่นะครับผมนะแทบมองไม่ทันเลยใช่ไหมฮะใช่พี่ก็มองไม่ทันนะครับผม <laughs> คือมันไวมากอะคุณผู้ชมฮะอ่าไปครับนี่นะผมนะประมาณนี้เลยนะครับ cooldown ไวไหมก็ก็ไวอยู่นะอ่านี่นะผมนะคลิกเรื่อยๆนะดูฮะปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับผมนะ skill สองนะครับผมนะไม่ใช่ skill สองนะ skill หนึ่งแล้วกันนะครับผมนะเป็น skill Z นะครับก็จะเป็นบาซูก้านะครับผมนะก็จะเป็นระยะประมาณนี้อ่าไกลอยู่นะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับบาซูก้าไปนี่นะครับผมนะตบบังหูทีหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะส่วน skill สองนะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยหมัดรัวๆหรือว่า Gatling นั่นเองนะครับผมแบบนี้ครับนี่จะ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  ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ damage ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะว่าเลเวลเหมือนจะจบอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบเลเวลนะครับผมนะฮะต่อไปผมนะเป็นทางด้านของไรเฟิลนะครับผมนะฮะอ่าเป็นไรเฟิลแบบนี้ครับนี่แขนนึกว่าพวงสว่าน <laughs> ไปครับฟิวนี่เป็นไงโอ้ สะใจเหลือเกินเฮ้ยโตโต skill ต่อมาก็จะเป็นการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมนะถ้าใช้โดนศัตรูเนี่ยก็จะมี damage ด้วยแต่ถ้าใช้กลางอากาศแบบนี้จะไม่มี damage แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมนะเราต้องใช้กับพื้นแบบนี้ครับ skill แต่นี้ครับปึ๊บนี่อ่าชนศัตรูก็จะมี damage ครับแต่ถ้าชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้หรือไม่โดนศัตรูมันก็จะไม่มี damage แล้วก็ไม่สามารถไปไหนได้เลยนะครับผมจะลองให้ดูนะอ่าประมาณนี้ครับ อ่าอยู่เฉยเลยนิ่งๆเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อไปเป็น skill ultimate นะครับผมนะก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นเกียร์สองแบบนี้ครับเกียร์สองยอ นี่เป็นไงมีควันออกตูดด้วย <laughs> ไม่ใช่รถขายไก่ย่างนะเออแต่ครับผู้ชมว่ามามาต่อกันนะครับผมนะก็คือมีการแบบว่าเออมีควันเพิ่มขึ้นมานะครับผมนะแถมเนี่ยมีความเร็วในการใช้ skill เนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับระยะเพิ่มขึ้นครับอ่าเพิ่มขึ้นจริงป่าวะ เดี๋ยวนะฮะขอใกล้ๆก่อนนะไปครับนี่ damage เร็วขึ้นด้วยไม่ใช่เร็วขึ้น <laughs> damage แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะอีกครั้งครับปิ้วนี่นะครับผมนะฟังจากเสียงก็รู้สึกว่ามันตึงแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น skill บาซูก้านะครับผมนะมีลักษณะ skill ที่กว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแถม damage เนี่ยแรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมนะประมาณนี้ครับปึ๊บอ่า กระเด็นไกลขึ้นด้วย <laughs> นะครับผมนะฮะ skill ต่อมาเป็น Gatling นะครับผมนะก็จะรัวหมัดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแบบนี้ครับอ่ามองไม่ทันเลยใช่ปะล่าใช่กูก็มองไม่ทันเหมือนกันน้องผู้ชมโอเคต่อไปครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของ skill rifle นะครับผมนะก็จะเป็นการเล็งแล้วก็ไปครับปิ้วเร็วขึ้นปิ้วโอ้โหแรงขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายนะผมนะเป็น skill เคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ใส่ศัตรูแบบนี้ปุ๊บอ่าเร็วแล้วก็แรงแล้วก็ไกลด้วยนะครับผมนะเอ้ยมี mod ใหม่มาด้วยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวไว้ก่อนนะผู้ชมส่วนเรื่องของ mastery เนี่ยผมในการฟาร์มค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะอ่าเล็งแบบซิงเกิลนะครับผมนะก็คือศัตรูตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไม่ได้เป็น skill เป็นหมู่สักเท่าไหร่ skill เป็นหมู่เนี่ยก็จะมี skill นี้มั้งอ่าประมาณนี้นะครับ skill นี้ด้วยนะครับอ่ามีแค่นี้เอง <laughs> ก็คือมันฟาร์มยากนะคุณผู้ชมมาโอเคสรุปเลยแล้วกันผมนะผลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถต่อยอดได้นั่นเองนะครับผมนะทางด้านของ map นี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะในคลิปถัดไปเนี่ยพี่จะรีวิวทางด้านของผลด้ายนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันด้วยละกันนะคุณผู้ชมมาแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคลิปสรุปด้วยนะครับผมนะน่าจะประมาณช่วงเช้าๆหรือไม่ก็ประมาณก่อนเที่ยงนั่นเองนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้เราลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับอย่าเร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 าไม่ใช่โจโจ้
So you're still thinking.